ว้าว งานขยายเอวกางเกงยีน Gucci Made in Italy ลูกค้าสุราษฎร์ธานีครับ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำครับ ก็คือจะซื้อแบรนด์ตลอดครับ เวลา วันเรียนสั่งมาจากแบบ eBay นะ สั่งจากแบบเหมือนเว็บไซต์สั่งมาจากเมืองนอกเงี้ย พอไซส์มันลงมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ไง ก็ต้องมาตัวนี้สั่งมามันเล็ก ก็ต้องมาขยายครับผมช่างหนึ่งจัดให้ครับ ตัวนี้ก็มีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะ ช่างก็จะเฉลี่ยให้นะครับ แล้วคุยกันหน้างานนะ ว่าลูกค้ามันข้อจำกัดทำได้แค่นี้ลูกค้าโอเคไหมเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ลงมือทำครับ ส่วนตัวสีสนิมเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันลูกค้าบอกว่าอ๋อมีปัญหาตรงที่ผ้าให้มาดามด้านข้างใช่ไหมพอดีลูกค้าต้องการจะ ตัดความยาวขาออกเหมือนกันครับ ก็ช่างหนึ่งก็โอเคช่างหนึ่งก็จะได้เนื้อผ้ามาดามด้านข้างนะ เพื่อขยายออกนะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือขยายข้อจำกัดก็อยู่ประมาณได้ประมาณก็2 นิ้วได้มั้งประมาณนั้นแหละ แล้วลูกค้าใส่33 30 กว่าแต่กางเกงมัน20 28อ่ะคือมันต้องขยายออกต้องขยายออกประมาณนั้นครับ แต่ตัวนี้จะเป็นของเป็นแบรนด์เดียวกันแหละกุชชี่เหมือนกันนะครับ จะขยายพอใส่ได้ตัวนี้ดีไซน์มันจะเป็นแบบเอวสูงเนาะมันก็เวลาไปใส่จริงๆก็เอวมันก็อยู่ช่วงด้านบนมันไม่น่ามีปัญหาอะไรช่างหนึ่งก็เฉลี่ยขยายตามขอบตะเข็บต่างๆให้นะครับ ก็เวลาลูกค้าไปใส่เสื้อปิดสะโพกก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ยังเป็นแบรนด์ของกุชชี่อยู่นั่นเองครับผมส่วนตัวสนิมก็คือจะจำเป็นจะต้องดามเนื้อผ้าออกมันค่อนข้างจะเล็กมากๆครับก็ ช่างหนึ่งก็ต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่คือปลายขาที่ตัดออกเพื่อมาดามด้านข้างนะด้วยจำนวนจำกัดต้องทำเทคเดียวผ่านครับจะพลาดไม่ได้เลยครับงานสไตล์นี้ครับช่างหนึ่งก็รื้อลงมือทำตามที่ลูกค้าต้องการนะลูกค้าต้องการแบบขยายประมาณนี้ช่างหนึ่งก็ต้องรื้อออกมาหมดนั่นแหละเพื่อจะแทรกเนื้อผ้าเข้าไปครับช่างทุกช่างก็ต้องทำลักษณะนี้นะครับแต่ว่าช่างหนึ่งก็ทำมาอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับก็คือพยายามเดินเส้นด้ายหรือว่าเก็บงานให้ดูดีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าต้องใส่ได้แน่นอนถ้าเกิดคุยตามสเปคแล้วครับไม่น่ามีปัญหาอะไรก็รื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ดามเนื้อผ้านั่นเองครับ ทุกแบรนด์นะช่างหนึ่งทำได้หมดนะครับก็ต้องคุยกันหน้างานก่อนว่าโจทย์เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็มีลูกค้ามาจากกระบี่นะครับก็นำมาแก้ไขอีก3ตัวเหมือนกันตัวนั้นจะทำทรงในตัวแต่ตัวนี้จะเป็นลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละนะครับที่ใส่แบรนด์นี้อยู่ ก็สามารถ add ไลน์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ว่าช่างหนึ่งทำงานแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยตัวนี้ขยายออกเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็สไลด์ตาม step มันเนาะก็จะเป็นเนื้อผ้าของกางเกงตัวนี้แหละมันก็ ดูก็คือใช้ได้อะใส่ได้จริงแต่ว่าอาจจะเป็นดีไซน์ใหม่ขึ้นมาครับจะต้องมีการวัดมีต้องวางเนื้อผ้าใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยช่างหนึ่งก็ทำงานเก็บงานให้ประมาณนี้ครับผมเห็นชัดๆแจ่มๆเลยนะคือทำงานอย่างนี้จริงๆครับผม ลูกค้าส่วนมากจะ มีคำถามบอกว่าใช้ได้เหมือนเดิมได้ไหมบอกใช้ได้เหมือนเดิมใช้ได้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยช่างคือทั้งหมดอะช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนแล้วใช้จักรยีนเย็บนะเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นด้ายยีนอย่างเดียวที่เย็บด้ายธรรมดาเย็บไม่สวยครับผมช่างหนึ่งรับประกันเลยว่าจะต้องใช้เส้นด้ายคุณภาพจากวีนัสแน่นอนครับผมลูกค้ารับประกันได้เลยนะครับเพราะว่าช่างหนึ่งจะต้องทำงานคุณภาพให้ลูกค้านะลูกค้าจะได้ไปสวมใส่และมั่นใจนั่นเองครับก็ add ไลน์สอบถามได้ที่ LINE ID nung7955 ครับเบอร์โทรช่างหนึ่งก็ 0813977955 ไม่ทันใจอะไรไงก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยอะไรประมาณนั้นถือว่าไลน์บางทีช่างหนึ่งก็ทำงานเพลินๆก็ไม่ได้อ่านบ้างอะไรบ้างนี้นะไลน์ส่วนใหญ่ก็จะไว้คุยงานแบบรายละเอียดเพิ่มเติมเยอะขึ้นหน่อยเวลาลูกค้าตกลงแล้วก็จะเข้ามาใช้บริการนั่นเองจะต้องมีการคุยรายละเอียดนะเมื่อกี้ช่างหนึ่งก็ต้องคุยงานกับลูกค้าจากกรุงเทพอีก3ตัวก็คุยงานค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับโจทย์ที่ลูกค้าบอกมาช่างหนึ่งก็ไม่โอเค ลูกค้าดำเนินการตามที่ช่างดีกว่าเพราะฉะนั้นจะได้สเปคตามที่ต้องการแน่นอนครับก็คือเรามาปรับหน้างานได้หมดครับเพราะว่าช่างหนึ่งเป็นคนทำเนาะช่างหนึ่งจะรู้ตัวนี้ตัดต่อเรียบร้อยเพราะอะไรต้องเอาปลายขามาดามด้านข้างนี่คืองานของช่างหนึ่งครับก็เสร็จเรียบร้อยส่งงานเรียบร้อยแล้วครับก็โอเคตามนั้นสีสนิมตัวนี้เป็นแบรนด์คุชชี่ครับผม Made in Italy นะคุณลูกค้าซื้อมาตัวเป็นหมื่นๆแล้วก็ยังจะมาต้องแก้เนาะ แต่ว่าก็ต้องหาร้านที่ไว้วางใจได้หน่อยแต่ช่างจัดให้หล่อๆเต็มๆทั่วประเทศเลยครับ
ติดตามชมคลิปหน้าช่างหนึ่งจะทำแบรนด์อะไรนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย